สวัสดีครับ และนี่คือ All New PCX 160 2025 รถสกูตเตอร์ระดับพรีเมียม ที่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย และดีไซน์ที่โดดเด่นกว่าเดิมครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ก่อนนะครับ ไฟหน้า Full LED ดีไซน์ใหม่ไม่เพียงแค่ดูสวยล้ำ แต่ยังเพิ่มความสว่างและชัดเจนในทุกเส้นทางครับผม ถัดมาที่ระบบกุญแจนะครับ Honda Smart Key ใช้งานง่ายขึ้นมาก แค่พกติดตัวมาก็สามารถสตาร์ทรถได้เลย และยังมาพร้อมกับไฟ Blue Ring LED ที่เสริมความพรีเมียมให้กับตัวรถอีกด้วยครับสำหรับใครที่เดินทางบ่อย ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่มือถือหมดนะครับ เพราะเขามี USB Type C ให้ชาร์จได้ง่ายๆบริเวณคอนโซลหน้ารถ ใช้งานได้สะดวกสุดๆไปเลยครับ มาดูใต้เบาะกันบ้างครับผม พื้นที่เก็บของของเขามีขนาดใหญ่ถึง 30 ลิตร กว้างขวางมาก สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สบายๆ หรือจะใส่ของใช้ที่จำเป็นก็ตอบโจทย์มากเลยครับผม เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็มมากครับ มีดิสเบรกหน้าหลังพร้อมระบบ ABS ที่ล้อหน้าเพิ่มความควบคุมให้มั่นใจมากขึ้น แม้ต้องเบรกกระทันหันก็ยังเอาอยู่ครับ และที่สำคัญเครื่องยนต์ใหม่ ESP Plus 4 วาล์วขนาด 157 ซีซี แรงขึ้นกว่าเดิมให้การเร่งที่ตอบสนองดีขึ้น แถมยังช่วยประหยัดน้ำมันอีกด้วยครับ ถ้าใครกำลังมองหาสกูตเตอร์ที่ทั้งหรูหรา ขับสนุกและใช้งานได้ดี ในชีวิตประจำวันต้อง All New PCX 160 2025 คันนี้เลยครับผม